Hytarott สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะไฮจะกลับมาทำนายสถานการณ์ดวงความรักของชาวธาตุน้ำทั้งหลายนะคะ ประจำวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมเนาะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในช่วงปักหลังพฤษภาคมนี้ ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเนาะ เป็นการทำนายแบบโดยรวมเท่านั้นนะคะ อาจจะมีตรงบ้างหรือว่าไม่ตรงบ้างยังไงเนี่ย อยากให้ทุกๆท่านนั้นเก็บรับแต่สิ่งดีๆแล้วกันเนาะ มาเริ่มต้นด้วยสถานการณ์แรกกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ ขอเริ่มต้นด้วยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับคนรักเก่าก่อนเลยดีกว่าเนาะว่าสถานการณ์นะคะในช่วงปักหลัง สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะและเป็นไปในทิศทางไหน หลายๆคนชาวธาตุน้ำจริงๆในช่วงเวลานี้เนี่ยอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณเองก็ค่อนข้างที่จะทำใจได้ในระดับหนึ่งกับความรักความสัมพันธ์ที่มันไม่สามารถที่จะไปต่อกันได้ในอนาคต หรือว่ากับคนรักเก่าที่มันจะต้องจบความสัมพันธ์กันลงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะเจอกับสถานการณ์เรื่องราวของรักสามเศร้า มือที่สามนะคะ หรือว่าเรื่องของครอบครัวเข้ามาเป็นตัวกลางของความสัมพันธ์ มีคนกลางเข้ามาที่ไม่สามารถที่จะจัดการปัญหาปัจจัยภายนอกได้ มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องราวหรือว่าปัญหาของแค่คุณกับคนรัก ในช่วงเวลานี้ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังจัดการหัวใจตัวเองให้ได้ดีที่สุด ยอมรับกับสิ่งที่มันผิดพลาด หรือว่าสิ่งที่มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้ มันไม่สามารถที่จะต่อไปได้ในอนาคต ใจในตอนนี้ลึกๆนะคะ หลายๆคนชาวธาตุน้ำเนี่ย ก็ยังแอบมีความรู้สึกเป็นห่วงคนรักเก่า มีความคิดถึง มีความเป็นห่วงนะคะ หลายๆท่านเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ก่อนที่จะเปิดใจในการให้คนคนนี้เข้ามาในชีวิต เราเองก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานกับการเรียนรู้กับการศึกษา แล้วก็ดูสถานการณ์แล้วคิดว่าเราสองคนสามารถจะเข้ากันได้หรือว่าไปในทิศทางที่ดีได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ปักหลังนี้เนี่ยในเมื่อความสัมพันธ์ของเราสองคนมันต้องแยกจากกันเนาะใจคุณในตอนนี้ลึกๆก็ยังมีความเป็นห่วงนะคะอยากจะรู้สถานการณ์ความเคลื่อนไหวของเขาว่าเขาเป็นอย่างไรบ้างมีรักครั้งใหม่แล้วหรือยังโอเคไหมนะคะหรือว่ามีเหตุการณ์อะไรที่เราสามารถจะสามารถเข้าไปช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่าเนาะก็ยังแอบเห็นว่าชาวธาตุน้ำน่าจะยังมีความเป็นห่วงมีความรู้สึกดีๆนะคะแต่ก็รับผิดชอบกับสถานะที่เกิดขึ้นเราเองก็อาจจะไม่ได้คาดหวังเนาะกับการที่จะไปเปิดใจเรียนรู้กันใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณเองก็อาจจะทบทวนดูแล้วมีความรู้สึกว่าประคองความสัมพันธ์ให้อยู่ในสถานะของคนรักเก่าเป็นเพื่อนเป็นพี่น้องที่เราเลิกลากันไปแล้วเราก็ยังสามารถติดต่อคุยได้ในสถานการณ์ที่มันจำเป็นเท่านั้นหลายๆคนก็คิดไปถึงขั้นนั้นแล้วนะคะคนรักเก่าของคุณล่ะเขารู้สึกแบบใดกับคุณบ้างนะคะชาวธาตุน้ำอืม เอาจริงๆเนี่ยไฮแอบมองว่าคนรักเก่าเขาเองก็ยังแอบรอคอยคุณอยู่เช่นกันนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ของเขาในตอนนี้เนี่ยไฮมองว่ายังไม่กล้าที่จะเปิดใจในการเรียนรู้ใครนะคะยังไม่กล้าที่จะเปิดใจรับคนใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ช่วงนี้โฟกัสนะคะค่อนข้างที่จะตั้งหน้าตั้งตาในการทำงาน เก็บเงินหรือว่าให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลัก หลายสิ่งหลายอย่างในที่ผ่านมามันทำให้เขาเองก็ค่อนข้างที่จะผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจนในช่วงเวลานี้นะคะ คนรักเก่าของคุณเนี่ยอาจจะเย็นชากับความรักไปแล้ว ไม่คาดหวังกับเอ่อไม่คาดหวังอะเนาะกับความสัมพันธ์ในอดีต แล้วก็ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์ในอนาคต ว่ามันจะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ไหม เพียงแต่แค่ต้องการว่าอยากให้คุณเข้าใจในเหตุผลของเขา ไฮแอบมองว่านะคะคนรักเก่าของชาวธาตุน้ำทั้งหลายเนี่ย ดูเหมือนกับเขาอยากจะพูดอยากจะคุยอยากจะให้คุณรับฟังอะไรบางอย่างที่เขาทำผิดกับเราไปหรือว่าที่เรามีประเด็นกันมีปัญหากันแล้วเราสองคนเนี่ยยังไม่ได้เข้าใจกันแบบลึกซึ้งยังไม่ได้เคลียร์กันแบบจริงๆจังๆสักทีนะคะมันเหมือนกับเขาเองกำลังแบกหามกับความรู้สึกผิดนั้นๆเนี่ยเอาไว้อยู่ฝ่ายเดียวในขณะที่ตัวชาวธาตุน้ำเองนะคะกรกฎพิจิกมีนเนี่ยเราเองก็อาจจะเหมือนกับว่าเข้าใจถามว่าเข้าใจผิดไหมไฮมองว่าชาวธาตุน้ำก็รู้นะคะว่าเหตุผลที่เราสองคนไปต่อกันไม่ได้เนี่ยมันเป็นเพราะสาเหตุใดแต่เพียงแค่ว่าเราเองอาจจะไม่อยากที่จะฟังคำอธิบายใดๆทั้งนั้นก็อาจจะกลัวด้วยว่าใจตัวเองเนี่ยจะอ่อนไปแล้วก็ไม่อยากให้เขาเข้ามาเป็นส่วนเติมเต็มในวันนี้ที่เราเองก็ยังมีช่องว่างที่เราเองก็ยังเหน็ดเหนื่อยกับความรักนะคะคือสรุปได้ว่าคุณเนี่ยชาวธาตุน้ำทุกๆท่านเนี่ยน่าจะรู้แหละว่าคนรักเก่าพยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะคะมาง้อขอโอกาสขอคืนดีก็รู้แหละว่าเขากำลังคิดถึงหรืออยากที่จะกลับมาเป็นแบบเดิม เนาะแต่ตัวเราเองเนี่ยมันมีความเหนื่อยแล้วนะคะกับมุมของความรักรู้สึกหวาดระแวงมีความตึงเครียดเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเริ่มวนกลับมาทบทวนบางทีก็มีเหตุผลบ้างไม่มีเหตุผลบ้างแต่หลักๆเลยเนี่ยค่ะเราเองมีความรู้สึกว่าที่ผ่านมาเราจัดการปัญหามาเยอะมันมีความวุ่นวายทำไมคนรักเก่าไม่เป็นแบบนั้นทำไมคนรักเก่าไม่เป็นแบบนี้ทำไมมันมีอะไรหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับคำถามที่มันเป็นปัญหาที่บางทีตัวชาวธาตุน้ำเองก็คาดเดาความรู้สึกตัวเองไม่ถูกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยชาวธาตุน้ำหลายๆท่านเนี่ยอาจจะรู้ตัวดีว่าเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวเป็นคนที่ค่อนข้างขี้สงสารเราเองก็อยากที่จะหนักแน่นยังไม่อยากที่จะเปิดโอกาสให้ใครเข้ามา ในช่วงเวลานี้รวมไปถึงคนรักเก่าด้วย เพราะกลัวนะคะ กลัวว่าเราเนี่ยจะเกิดอาการสงสาร เกิดอาการเป็นห่วงเขาอีก แล้วก็หลายๆครั้งเนี่ยจนคนที่เป็นเจ็บเนี่ยหลายๆครั้งนะคะ ทุกทุกทุกท่านเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าดูแลทุ่มเทเพื่อเขาคนนั้นจนหลายๆครั้งเราลืมรู้ เอ่อ เราลืมนึกถึงความรู้สึกตัวเอง มันเป็นสะสมสะสมจนตอนนี้คุณเองก็ค่อนข้างหนักแน่นแล้วอะเนาะ ชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนะคะอ่ะไปต่อกันที่สถานการณ์เรื่องราวระหว่างคุณนะคะ กับรักครั้งใหม่หน่อยละกันเนาะว่าในช่วง สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณกับรักครั้งใหม่นั้นนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย รักครั้งใหม่นะคะ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันเนาะ กรกฎนะคะ พิจิก แล้วก็มีน จริงๆช่วงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ช่วงปักหลังพฤษภาคมนี้เนี่ย ชาวธาตุน้ำทุกๆท่านน่าจะเป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้าม คนเข้าหาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีทั้งคนที่มีในเรื่องของระยะห่างนะคะ ในเรื่องของ ที่อยู่อาศัย หรือว่ามีระยะห่างในเรื่องของสถานะหน้าที่การงานมันมีในส่วนของความแตกต่าง หรือหลายๆคนกำลังคุยกับชาวต่างชาติต่างถิ่นนะคะ คนทางไกล คุยกันจากทางโลกออนไลน์ เปิดใจในการเรียนรู้ ต้อนรับคนใหม่ๆเข้ามาสู่ในชีวิต แอบมองว่าชาวธาตุน้ำตอนนี้คือคนคุยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ มีหลายคนเข้ามาให้เราได้เรียนรู้ ให้เราได้ศึกษา แต่ตอนนี้ตัวคุณเองคุณมีความรู้สึกว่ายังไม่อยากที่จะโฟกัสอยู่ที่ใครคนใดคนหนึ่งเนาะ ยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครทั้งนั้น ยังรู้สึกไม่ถูกใจ มีคนเข้ามาให้เราพิจารณาแต่เรายังรู้สึกว่าไม่ใช่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณเองค่อนข้างเหนื่อยจากทั้งปัญหารักครั้งเก่าด้วย ปัญหาชีวิตที่เราจะต้องจัดการหลายสิ่งหลายอย่าง มีในเรื่องของความกระตือรือร้นหลายช่องทาง จนบางทีตอนนี้นะคะ อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรับผิดชอบตัวเอง ได้เขาเรียกว่าได้ทำโอกาสที่ได้รับเนี่ยให้มันดีที่สุดไม่อยากพลาดโอกาสดีๆไปใครเข้ามาในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเปิดรับในทุกๆคนนะคะแต่มีใจให้กับใครเป็นพิเศษนั้นไหมคุณเองแอบไม่ได้มีใจให้ใครเป็นพิเศษเลยใครที่สม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะคะค่อนข้างที่จะเข้าใจในสิ่งที่เราเป็นไม่เร่งรีบไม่จริงจังไม่ค่อนข้างที่จะรีบร้อนกับการพัฒนาความสัมพันธ์เราก็พร้อมที่จะเรียนรู้พร้อมที่จะเปิดใจไม่ได้คาดหวังนะคะว่าคุณกับคนรักใหม่เนี่ยมันจะไปได้ไกลแค่ไหนก็อาจจะเป็นเพราะว่าตัวชาวธาตุน้ำทุกๆท่านเนี่ยผ่านในเรื่องของความผิดหวังมาเยอะอกหักมาเยอะนะคะเย็นชากับความรักแล้วและเราเองก็ไม่ได้คาดหวังกับความสัมพันธ์ที่มันจะต้องไปถึงขั้นครอบครัวในวันนี้ขอแค่ใครสักคนหนึ่งให้รักเราได้นานที่สุดแล้วก็มีความลงเอยกันมากที่สุดไม่ต้องมีความขัดแย้งกันเวลามีปัญหาการสามารถใช้ในเรื่องของเหตุผลในการคุยกันได้ไม่มีในเรื่องของทิฏฐินะคะอะไรบางอย่างเพราะเราเองอาจจะเหนื่อยอะเนาะเอามาดูหน่อยซินะคะว่าคนรักใหม่ของคุณนั้นนะคะเขามองคุณแบบไหนเอ่ยเอาจริงๆไฮแอบมองว่า คนรักใหม่ของชาวธาตุน้ำทุกๆท่านนั้นนะคะ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะ ต้องการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ อยากที่จะชัดเจนกับความรัก ไม่อยากที่จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเขาเข้ามาเนี่ย เพื่อที่จะมาคบเราเล่นๆ คบเราเผื่อเลือก เขาจะพยายามทำทุกวิถีทางนะคะ เพื่อให้เรามองเห็นว่าเขาค่อนข้างที่จะจริงจังนะคะ แล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนกับเราจริงๆ พร้อมที่จะเปิดเผย ถ้ามีโอกาสที่เราพร้อมที่จะชัดเจนกับเขา เขาก็อยากจะไปเปิดเผยเรากับครอบครัวหรือว่าคนใกล้ตัว คนที่เขาไว้ใจเพื่อเป็นการทำให้เรามีความรู้สึกว่านี่คือการเข้ามาในความสัมพันธ์ด้วยความจริงจังนะ ด้วยความมั่นคงนะ ไม่ได้แค่จะต้องการมาเพื่อที่จะมารั้งเราหรือว่ามาคุยแบบกักๆดูใจไปก่อน ถ้าไปกันไม่รอด ถ้าไปกันไม่ได้ก็เลิกลาเขาเองไม่ใช่แบบนั้น เขาค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงนะคะ มีความรับผิดชอบสูง มีความหนักแน่น แล้วก็รู้สึกสบายใจกับการที่มีคุณนะคะ รู้สึกสบายใจ รู้สึกถูกใจ รู้สึกมีความสุขเป็นตัวของตัวเอง อยากที่จะรับผิดชอบความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะเติมเต็ม อยากที่จะให้เรานั้นมั่นใจนะคะว่าเขาพร้อมที่จะจัดการทุกอย่าง แล้วก็มองโลกในความเป็นจริง ชัดเจนในทุกๆเรื่องอะไรที่คุณร้องขอ อะไรที่คุณต้องการ ถ้าเขาทำให้คุณรู้สึกว่าการที่เขาเข้ามานั้นไม่ได้เข้ามาเพียงแค่ให้ความหวังคุณได้ เขาก็จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อให้เห็นชัดนะคะว่าเราสองคนเนี่ยจะต้องไปในทิศทางที่ดี แล้วก็จะต้องพัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ในจุดที่ชัดเจน ต้องการได้รับโอกาสดีๆจากเราในการให้ เอ่อโอกาสเขานะคะ ไม่อยากให้เราเอาเขานั้นไปเปรียบเทียบกับปัญหารักเก่าๆ หรืออดีตเก่าๆที่เราเคยผ่านมา แต่อยากให้ชาวนะคะธาตุน้ำทุกๆท่านช่วงนี้ระมัดระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ บางทีเราค่อนข้างที่จะมีความสุขกับตัวเองมากๆ บางทีอาจจะเบื่อหน่ายกับความรักที่มันมีความชัดเจน บางทีเบื่อหน่ายกับความรักที่มันมีความยึดติด เราเองยังไม่ได้อยากที่จะชัดเจนกับใครในช่วงนี้ คนรักใหม่ที่เข้ามานั้นนะคะ เขาค่อนข้างมีความชัดเจน ถ้าคุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อม ก็อาจจะต้องให้เวลาหรือว่าพูดในความจริงซึ่งกันและกัน เพื่อจะได้ไม่ไปให้ความหวังคนรักใหม่ของคุณด้วยนะคะ ยังไงก็เอาใจช่วยสำหรับชาวธาตุน้ำทุกๆท่านละกันเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทั้งผู้ติดตามเก่านะคะ ผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ชาวธาตุน้ำ สำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวไฮจะแปะลิงก์เนาะ ไลน์ Facebook Instagram มาไว้ด้านล่างก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์นะคะ ไลน์ Facebook อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นเนาะ วันนี้ยังไงก็ขอบคุณนะคะ ทุกๆคำติชม ทุกๆคำ เอ่อ คอมเมนต์นะคะ สวัสดีค่ะ